ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ถ้าคลิปของช่องนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน ทุกการสนับสนุนมีค่ามากจริงๆ ใครอยากเป็นกำลังใจให้สามารถกดสมัครสมาชิกช่องลงทุนอะไรดีได้เลยนะครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใหญ่มากครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งสำคัญที่กำลังเกิดขึ้นในตลาดหุ้นสหรัฐเลย ซึ่งตัวขับเคลื่อนหลักๆก็มีอยู่ 2 อย่างครับ นั่นก็คือเทคโนโลยี AI กับเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง ปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้แหละครับ ที่เราเรียกว่า The Great Rotation หรือการยกย้ายเงินทุนครั้งมโหฬาร เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยกันอยู่ตอนนี้เลยก็คือ ทำไมดัชนีหลักๆ มันดูแดงๆร่วงลง แต่พอไปดูไส้ในจริง ๆ หุ้นส่วนใหญ่ในตลาด ราคามันกลับวิ่งขึ้นซะงั้น เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องนี้แหละครับ ที่เป็นสัญญาณบอกอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆเลย แล้วพอมาดูตัวเลขนะ โอ้โห ชัดเลยครับ ดัชนี NASDAQ 100 ที่เรารู้กันว่ามีแต่หุ้น tech big ๆเนี่ย ร่วงไปถึง 1.6%แต่ในทางกลับกันเลย ดัชนี Russell 2000 ที่เป็นตัวแทนของบริษัทเล็กๆ กลับบวกสวนขึ้นมาได้ 0.3%เห็นภาพชัดๆเลยนะครับว่าเงินกำลังไหลออกจากหุ้น tech ยักษ์ใหญ่ไปหาที่อื่นอยู่ ทีนี้มาดูกันที่ตัวการแรกที่ทำให้เกิดเรื่องนี้กันก่อนเลยครับ นั่นก็คือพลังของปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ที่รอบนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่สร้างสิ่งใหม่ๆนะ แต่กำลังกลายเป็นตัวทำลายล้างที่น่ากลัวมากๆสำหรับบางธุรกิจ โดยเฉพาะกลุ่ม Software นี่โดนเต็มๆเลยครับ คือต้องบอกว่ามุมมองของนักลงทุนนี่เปลี่ยนไปเลยนะ จากตอนแรกที่ทุกคนตื่นเต้น หาว่าใครจะเป็นผู้ชนะที่ได้ประโยชน์จาก AI มากที่สุด แต่ตอนนี้ความกลัวมันกลับด้านแล้วครับ กลายเป็นว่าทุกคนกำลังมองหาว่า ใครจะเป็นผู้แพ้หรือเป็นเหยื่อรายต่อไปของเทคโนโลยีนี้ ซึ่งตัวจุดชนวนเลยก็คือเครื่องมืออัตโนมัติตัวใหม่จากบริษัท Anthropic ที่มันเก่งซะจนน่ากลัวเลยล่ะครับ แล้วผลที่ตามมาล่ะครับ โอ้โห บอกเลยว่าแรงมาก ตะกร้าหุ้นกลุ่ม Software ของสหรัฐที่ Goldman Sachs เขาจัดอันดับไว้เนี่ย ดิ่งลงไปถึง 6%ภายในวันเดียว นี่คือการร่วงลงที่หนักที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษาเลยนะครับ พอไปเจาะดูรายตัวก็จะเห็นเลยครับว่าบริษัทอย่าง Thomson Reuters หรือ LegalZoom.com ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับข้อมูล กับบริการด้านกฎหมายเนี่ยกลายเป็นเป้าโดนเทขายเลย เพราะว่าไอ้เจ้า AI ตัวใหม่ มันสามารถทำงานอย่างการอ่านสัญญา หรือสรุปข้อกฎหมายได้ ซึ่งมันกระทบธุรกิจหลักของเขาเต็มๆเลยไงครับ เรื่องนี้ก็เลยลามไปถึงกองทุน ETF อย่าง iShares ที่ร่วงตามไปด้วยถึง 4.5% โอเค พักเรื่อง AI ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะในขณะที่เทคโนโลยีกำลังปั่นป่วนตลาดอยู่เนี่ย อีกฟากหนึ่งของโลก ความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ก็กลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้ง ซึ่งเป็นปัจจัยที่นักลงทุนจะมองข้ามไปได้ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว เรื่องของเรื่องก็คือมันมีรายงานข่าวออกมาว่ากองทัพเรือสหรัฐไปยิงโดรนของอิหร่านตกในทะเลอาหรับครับ หลังจากที่โดรนลำนั้นมันบินเข้ามาใกล้เรือบรรทุกเครื่องบินในลักษณะที่ดูคุกคาม พอข่าวนี้ออกมาเท่านั้นแหละครับ ตลาดการเงินก็แตกตื่นเลย รีบวิ่งหาที่ปลอดภัยกันทันที ตลาดตอบสนองทันทีเลยครับ อย่างแรกเลยนะ น้ำมันราคาน้ำมันดิบ WTI พุ่งพรวดขึ้นมาทันที 3%เลยครับ เพราะทุกคนกลัวว่าความขัดแย้งมันจะบานปลาย และจะกระทบกับการขนส่งน้ำมันในตะวันออกกลาง และสินทรัพย์ที่เรียกว่าเป็นหลุมหลบภัยคลาสสิกอย่างทองคำล่ะ ไม่ต้องสืบเลยครับ ราคาทะยานขึ้นไปถึง 6.2%เลยทีเดียว มันก็สะท้อนให้เห็นว่าพอมีเรื่องไม่แน่นอนใหญ่ ๆ เกิดขึ้นเนี่ย นักลงทุนก็ยังเชื่อใจทองคำเป็นอันดับต้น ๆ อยู่ดี แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ Bitcoin ครับ ที่หลายคนเคยบอกว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยยุคใหม่ แต่รอบนี้กลับสวนทางเลย ร่วงลงไป 2.7%ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าพอเจอความเสี่ยงทางการทหารจริง ๆ จังๆเข้าไป นักลงทุนก็ยังมองว่าบิตคอยน์มันผันผวนเกินกว่าจะเป็นที่พักเงินที่ปลอดภัยได้ พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วทั้งจากฝั่ง AI แล้วก็ฝั่งความขัดแย้งระหว่างประเทศ มันก็เลยเกิดภาพที่ชัดเจนมากๆของผู้ชนะและผู้แพ้ในระดับบริษัท ซึ่งเราจะเห็นเลยว่ามันต่างกันแบบสุดขั้วจริง ๆ สไลด์นี้คือหัวใจเลยครับ มันเหมือนเรื่องราวของสองโลกที่ต่างกันสุดขั้วเลย ทางซ้ายคือ Novo Nordisk ผู้ผลิตยาลดความอ้วนที่ดังมากๆ หุ้นร่วงไป 15%นะครับ หลังออกมาเตือนว่ายอดขายอาจจะลดลงถึง 13%เพราะเจอสงครามราคาและแรงกดดันทางการเมือง แต่พอหันมาดูทางขวา Super Micro Computer หุ้นกลับพุ่งขึ้นไปกว่า 6.5%เพราะอะไร เพราะเขาคาดว่ารายได้จะโตแบบถล่มทลาย จากความต้องการเซิร์ฟเวอร์สำหรับ AI ที่ยังแรงไม่หยุด นี่แหละครับ ภาพสะท้อนของโลกเก่ากับโลกใหม่ของจริง การเปลี่ยนแปลงพวกนี้นะครับมันไม่ได้อยู่แค่ในตลาดหุ้นนะ แต่มันกำลังผลักดันให้เกิดการปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่ในระดับโลกเลยทีเดียว อาจจะพูดได้ว่ามันเป็นเกมใหม่ที่มาพร้อมกับกติกาใหม่ทั้งหมดเลย หนึ่งในกติกาใหม่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องความมั่นคงทางเศรษฐกิจครับ โดยเฉพาะการลดการพึ่งพาจีนในเรื่องของแร่ธาตุหายาก หรือ critical minerals ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงทั้งหมดเลย แล้วแผนที่ว่าเนี่ยมันก็มีหน้าตาออกมาเป็นรูปธรรมแล้วนะครับสหภาพยุโรปกำลังแต่ยื่นข้อเสนอแผนนี้ให้กับสหรัฐ เพื่อจับมือกันใน 3 เรื่องหลักๆ ก็คือ 1. ไปทำเหมืองแร่ร่วมกันเลย 2. สร้างกลไกพยุงราคาเพื่อไม่ให้มันผันผวน และ 3 ที่สำคัญที่สุดคือ สร้าง supply chain ที่ปลอดภัยระหว่างกัน เพื่อที่จะคานอำนาจของจีนในเรื่องนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็เลยมาสรุปที่ปรากฏการณ์นี้แหละครับ The Great Rotation หรือการหมุนเวียนของเงินทุนครั้งใหญ่ เงินกำลังไหลออกจากหุ้นเทคยักษ์ใหญ่ที่เคยเป็นดาวเด่นของตลาด ไปสู่หุ้นกลุ่มอื่น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นคุณค่า หรือ value stocks หุ้นกลุ่มวัฏจักรที่อิงกับเศรษฐกิจ หรือ cyclicals และสุดท้ายคือกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ครับ เผื่อใครยังงงๆว่าไอ้ market rotation คืออะไร จริงๆ มันก็คือการเปลี่ยนทิศทางการลงทุนครั้งใหญ่นี่แหละครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ นะ แต่พอเกิดขึ้นทีไรก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางตลาดไปอีกพักใหญ่ๆ เลย ซึ่งครั้งนี้ตัวขับเคลื่อนหลักๆ ก็คือเทคโนโลยีและความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนั่นเองครับ และสุดท้ายก็ขอทิ้งคำถามสำคัญนี้ไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ในยุคใหม่ที่ AI และความขัดแย้งกลายมาเป็นตัวกำหนดเกมการลงทุนแบบนี้ พอร์ตการลงทุนที่เรามีอยู่ตอนนี้ มันพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้แล้วหรือยัง
สรุปตรงนี้นะครับ ใครที่ยังคิดว่าตลาดแค่พักฐานเดี๋ยวก็ขึ้นต่อ ผมบอกเลยว่าคิดแบบนี้ช่วงนี้มีสิทธิ์เจ็บจริงครับ ไม่ใช่เจ็บใจนะ เจ็บพอร์ตนี่แหละครับ เพราะสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่หุ้นตกธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนตัวพระเอกของตลาดแบบไม่ขออนุญาตใครเลย
ใช่ค่ะ และที่น่ากลัวกว่าหุ้นร่วง คือคนยังคิดว่า AI จะช่วยทุกบริษัท ทั้งที่ความจริง AI กำลังเลือกเหยื่อมากกว่าสร้างผู้ชนะนะคะ ใครทำธุรกิจที่โดนทับซ้อน โดนแทนที่ โดนลดคุณค่า ตลาดไม่รอให้คุณอธิบายค่ะ ตลาดขายก่อนแล้วค่อยฟังทีหลัง
พูดแรงหน่อยนะครับ ตอนนี้ตลาดไม่ได้ถามว่าคุณเก่งแค่ไหน แต่มันถามว่าคุณจำเป็นอยู่ไหม ถ้าคำตอบเริ่มไม่ชัด ต่อให้เป็นหุ้นใหญ่ เป็นชื่อดัง เป็นขวัญใจนักลงทุนมาก่อน ก็ร่วงได้ในวันเดียวแบบไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นครับ
และอย่าลืมว่าความเสี่ยงมันไม่ได้มาจากเทคโนโลยีอย่างเดียวค่ะ ภูมิรัฐศาสตร์กำลังเติมเชื้อเพลิงเข้าไปอีก น้ำมัน ทองคำ สินค้าโภคภัณฑ์ พุ่งเพราะความกลัวไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจดีนะคะ ใครยังคิดว่าตลาดโลกสงบ อันนี้อาจมองโลกในแง่ดีเกินไปนิดนึงค่ะ
สิ่งที่นักลงทุนควรทำตอนนี้ไม่ใช่วิ่งหาหุ้นเด้งแรง แต่คือถามตัวเองให้ชัดครับว่าพอร์ตเรากระจุกเกินไปไหม เชื่อเรื่องเดิมมากไปหรือเปล่า และถ้าวันพรุ่งนี้ตลาดไม่กลับตัว เรารับแรงกระแทกไหวหรือไม่
ขอย้ำตรงนี้ชัดๆนะคะ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคำแนะนำการลงทุน ไม่ได้บอกให้ซื้อ ไม่ได้บอกให้ขาย แต่เป็นการชวนคิด ชวนตั้งคำถามกับสิ่งที่ตลาดกำลังเปลี่ยนไปแบบแรงๆ ถ้าฟังแล้วไม่สบายใจ แปลว่าประเด็นมันโดนค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าคุณไม่อยากเป็นคนที่รู้ข่าวหลังตลาดปิดทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่องลงทุนอะไรดีครับ เราจะไม่สัญญาว่าคุณจะรวย แต่เราจะพยายามไม่ให้คุณงงตอนพอร์ตแดงครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ตลาดจะโหดแค่ไหน เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ